สวัสดีค่ะแฟนเพจ MG ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ เช้านี้นะคะเจี๊ยบเตรียมส่งมอบรถ MG 4D นะคะโฉมใหม่ล่าสุด 2025 อีกแล้วนะคะคุณลูกค้าช่วงนี้จะต้องบอกว่าเจี๊ยบส่งมอบรถรุ่นนี้ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวเราอะค่ะจะมีรถสีขาว สีดำเตรียมส่งมอบอีกแล้วนะคะในวันที่ 28 ฝากคุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้เจี๊ยบส่ง MG 4D ก่อนจะไปเที่ยวเมืองจีนนะคะ จะเคลียร์ลูกค้าทุกเคสเลยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเจอเจี๊ยบในช่วงที่ส่งมอบรถเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะเคลียร์ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งว่าเจี๊ยบจะกลับมาวันที่ 7 ใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเจี๊ยบอะค่ะ จะแจ้งว่าคุณลูกค้ามีฤกษ์วันไหนเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันเพราะเจี๊ยบเดินทางวันที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ รุ่นนี้นะคะจะขออนุญาตพามาดูด้านหน้าก่อนไหมคะ เราไปด้านหน้าก่อนเลยนะคะ คือด้านหน้าเนี่ยคุณลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งอะค่ะ ของงานเมทัลบลูจุดเด่นของเมทัลบลูเจี๊ยบเคยพูดหลายรอบแล้วใช่ไหมคะ ด้วยความที่เขาเป็นสีดำด้าน มันกันรอยขูดขีดค่ะคุณลูกค้าค่ะ ความสปอร์ตมันจะทำให้รถอะมันดูเขาเรียกอะไรดูมีมิติมากขึ้นดีกว่านะคะ กรณีที่คุณลูกค้าติดงานสเกิร์ตอะค่ะ สังเกตไหมคะว่าตัวถังมันไม่ได้ต่ำลงไป จริงๆอะค่ะมันแค่เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ทำให้ตัวเนี้ยพอเราใส่งานสเกิร์ตเข้าไปคุณลูกค้า อย่างจุดนี้เห็นไหมคะ มันจะกันรอยขูดขีดได้ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็การดีไซน์ของเขาจะใช้เป็นสีเทานะคะ คุณลูกค้าเห็นไหม คือสวยจะบอกเลยงานเมทัลบลูงานสวยนะคะ แล้วก็เรารับประกันนะคะ พร้อมกับตอนที่เราปล่อยรถให้ด้วย นี่คันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยคุณลูกค้า เปลี่ยนเป็นโลโก้ MG สีเทาเมทัลลิกค่ะ ซึ่ง รุ่นนี้จะต้องบอกว่าจะทำโลโก้ให้มันมีสีอะค่ะที่แตกต่างไปจากสีตัวรถนิดนึงเพราะเพื่อดึงความโดดเด่นของโลโก้เห็นไหมคะคุณลูกค้า สีนี้มันเป็นสีพิเศษนะคะคุณลูกค้า ซึ่งราคาแน่นอนค่ะเจี๊ยบต้องบอกว่าราคาไม่แพงเจี๊ยบทำให้กับคุณลูกค้าของเจี๊ยบทั้งนั้นเลย เพราะคุณลูกค้าที่ติดตามเจี๊ยบแบบส่วนใหญ่ 100% เลยดีกว่า ต้องติดตั้งอุปกรณ์ชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหรือว่าประตูท้ายไฟฟ้า หรือว่าอาจจะทำเป็นแบบพวกโลโก้อย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้า แล้วล้อแม็กบางท่านนะคะก็เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 18 บางท่านก็ใช้แม็กเดิมในการไปปัดเป็นสีเมทัลลิก ก็แล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้าชอบชุดไหนแจ้งเจี๊ยบมาได้เลยนะคะ รุ่นนี้เรามีการติดตั้งงานกันสาดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคัน คันนี้ก็เตรียมส่งมอบรถนะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้าเดินทางมารับรถกันตอน 10:30 ค่ะ เจ๊ขออนุญาตพามาดูด้านท้ายสักนิดนึงค่ะ ลูกค้าปะคะ ลูกค้าปะคะ ลูกค้าพี่เจี๊ยบใช่ปะ อ๋อพี่ยังมาไม่ถึงใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบขอไลฟ์สดแป๊บนะคะ โอเค ลูกค้ามาถึงพอดีเลย คันนี้ค่ะจะพามาดูด้านหลังค่ะ สปอยเลอร์หลัง สปอยเลอร์หลังตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์หลัง twin aero wing นะคะ ซึ่งจะติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ท้ายรถอ่ะคุณลูกค้าคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังที่เป็น สีดำนะคะ จริงๆจุดเด่นของตัว MG4D อะค่ะเขาอยู่ตรงช่วงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าสังเกตง่ายเลยนะ เป็นการดีไซน์ที่แตกต่าง ก็คือตัวนี้มีสปอยเลอร์แล้ว แล้วเขาจะมีสปอยเลอร์ค่ะ ตัวนี้เป็นเล็กๆ หรือว่าสปอยเลอร์ dark tail สีดำ dark tail เล็กๆ ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับรุ่น V แน่นอน การดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนจะต้องบอกเลยว่า MG4D จะแต่งหล่อทุกคันนะคะ เรามาดูงานสเกิร์ตด้านท้ายค่ะของ Metal Blue ที่เจี๊ยบเสริมหล่อให้กับคุณลูกค้า ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคลิปอะที่เจี๊ยบเคยรีวิวแบบที่ยังไม่ได้ติดตั้งงานสเกิร์ตอะตัวนี้มันจะเป็น diff sensor เหมือนกัน แต่ diff sensor ของเขามันจะเป็นเส้นๆสีเทาๆ ถูกต้องไหมคะ แต่ตัวนี้เห็นไหมคะจะครอบไปเลย มันเป็นงานครอบชิ้นเข้าไปนะคะคุณลูกค้า แล้วตัวนี้ก็จะเป็น diff sensor สีดำด้านนะคะ ตรงนี้นี่มันจะเป็นขีดๆอะที่มันเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถ แต่เส้นค่อนข้างใหญ่นะคุณลูกค้าทำให้รถมันดูมีมิตินะคะ แล้วก็nameplate ของ Metal Blue อะจะมีที่สเกิร์ตด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเหมือนกันหมดเลย เซ็นเซอร์หลังตัวนี้นะคะ 4 จุดมาจากโรงงานค่ะ ใช้แค่สมมติจะถือของเยอะๆคุณลูกค้า ใช้เท้าเตะลงไปก็ได้ ซึ่งตัวนี้คุณลูกค้าคะจะต้องรู้จังหวะเดี๋ยวพอใช้ไปแบบนานๆแล้วอะเดี๋ยวคุณลูกค้าจะรู้เลยว่าเตะแล้วมันจะมีตัวเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงจุดนี้ค่ะคุณลูกค้า เราเตะเข้าไปลึกนิดนึงนะคะ ยกเท้าสูงนะคะ ก็ใช้งานง่ายค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบไม่สะดวกอ่ะในการเตะกลัวล้ม เดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ กรณีไม่อยากใช้ kick sensor แต่ตัวที่เจี๊ยบแถมให้จะต้องบอกว่าเจี๊ยบแถมตัวออปชันครบอะครบออปชันที่สูงสุดของตัวประตูท้ายนี่ค่ะ ปุ่มนี้ค่ะคุณลูกค้ากดแค่นี้ก็ได้นะคะ ปิดง่ายเปิดง่ายใช้งานง่าย บอกเลยว่าซื้อรถกับเจี๊ยบไป เจี๊ยบจัดของที่มีการรับประกันให้กับคุณลูกค้า 100%เพราะเจี๊ยบอะเน้นบริการหลังการขายด้วย มาดูภายในสักหน่อยไหมคะ ภายในตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้าผสมหนัง ซึ่งตัวดีค่ะ จะเป็นโทนสีดำดูแลรักษาง่ายข้อดีของเขานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีราวมือจับอะค่ะ ที่คุณลูกค้าอย่างเจี๊ยบเราการเอาอย่างเจี๊ยบเลยยกตัวอย่างเลย เวลาไปต่างจังหวัดหรือไปไหนเนี่ย ถ้าไม่ได้พกกระเป๋าผ้าไปแขวนเลยค่ะ เสื้อสูทบ้างอะไรบ้าง มันเป็นปกติของคนไทยค่ะคุณลูกค้าจะต้องบอกเลยนะคะ คือเขาจัดฟังก์ชันอะมาให้กับคนไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction หน้าจอแสดงผลนะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่ขึ้น 12 นิ้วเลยนะคะ แล้วก็การวางคอนโซลเกียร์ต้องบอกว่าตัวนี้วางได้สะดวกสบายใช้งานง่าย ยกขึ้นมาสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็จะสามารถวางกระเป๋าใบใหญ่นะคะ วางแก้วน้ำสูงๆได้เลย 2 แก้วนะคะด้านแล้วก็ตัวหน้าจอแสดงผลขนาด 7 นิ้วนะคะคุณลูกค้า ส่วนของเก็บด้านข้างอ่ะคือช่องเก็บเยอะมากเนี่ยคุณลูกค้าช่องสัมภาระเก็บเยอะมาก อันนี้คุณลูกค้าไร้ความกังวลได้เลย ถ้ากรณีคนที่แบบชอบเก็บของในรถนะคะ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะ จะต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ออปชั่นเยอะจริงๆ คุณลูกค้า บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับราคาค่าตัวของเขาที่ตอนนี้เจี๊ยบให้คุณลูกค้าใช้เงินออกรถดาวต่ำนะคะ ดาวต่ำของเจี๊ยบเนี่ยถ้าบางท่านเครดิตดีๆไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่น MG4D ของเจี๊ยบหรือคุณลูกค้าบอกคุณเจี๊ยบเน้นเป็นโปรดอกเบี้ยดีกว่าผมใช้งบเงินดาวประมาณ 25% ผ่อน 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีให้เจี๊ยบคำนวณได้เลยค่ะว่าคุณลูกค้าจะผ่อนประมาณเดือนละเท่าไหร่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะก็เจี๊ยบขออนุญาตคุณลูกค้ามารีวิวให้กับแฟนเพจของเราได้ชมกันใครติดตามเจี๊ยบนะคะชอบวิดีโอรถแต่งคันไหนนะคะแคปมาบอกได้เลยแล้วก็ขอบพระคุณนะคะยอดจองเมื่อเช้าด้วยค่ะน้องบีจองมาเรียบร้อยแล้วอีก1คันนะคะเมื่อวานน้องเฟรมน้องแยมต้องบอกว่าเซลเจี๊ยบอะ MG Mega ชัยพฤกษ์ค่ะคุณลูกค้าสามารถสอบถามโปรโมชั่นรุ่นนี้ได้เลยนะคะเป็นโปรโมชั่นที่เจี๊ยบคิดและคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้เราขายกันแบบนี้เพราะเราต้องการให้คุณลูกค้าค่ะ ที่ดูเราอะได้ของแต่งตามตรงปกแบบนี้จริงๆนะคะก็ฝากไว้ด้วย MG Mega ชัยพฤกษ์ของเจี๊ยบนะคะอยู่ตรงแถวปากเกร็ดค่ะคุณลูกค้า เจี๊ยบจะอยู่ตรงข้ามกับเดอะคริสตัลนะคะจริงๆอะถนนชัยพฤกษ์กับถนนแจ้งวัฒนะมันอยู่ใกล้กันแต่ว่ามันโดนเขาเรียกอะไรเขาเรียก กั้นด้วยสะพานพระราม 4หรือว่าแม่น้ำเจ้าพระยาคือฝั่งนู้นเขาเรียกแจ้งวัฒนะฝั่งนี้เขาเรียกชัยพฤกษ์นะคะลูกค้าที่อยู่จังหวัดนนท์นะคะสามารถนัดหมาย test drive ลูกค้ารู้อยู่กรุงเทพอยู่ปทุมมาหาเจี๊ยบได้เลยนะคะเรามีรถ test drive นะคะแล้วก็มีทีม product นะคะอธิบายการใช้ตัวรถแบบละเอียดนะคะส่วนโปรโมชั่นเจี๊ยบมั่นใจมากๆสำหรับ MG4 ของเรานะคะตอนนี้ยอดจองทั้งถล่มทลายยอดส่งมอบด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะโทรมาปรึกษาเจี๊ยบได้เลยไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยเจี๊ยบสามารถส่งรถให้คุณลูกค้าได้และรวดเร็วด้วยนะคะวันนี้ก็ใบอนุมัติจากคุณลูกค้าจากจังหวัดระยองก็ผ่านแล้วนะคะตอนนี้เจี๊ยบเบิกรถแต่งละคุณลูกค้าเลือกเป็น MG4V สีเทานะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ 092-991-4965 ค่ะติดต่อเจี๊ยบได้ทุกวันนะคะยกเว้นช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 คุณลูกค้าคะเราอย่าเพิ่งโทรหากันนะทักมาที่ LINE แอดหรือ Inbox ก่อนนะคะเพราะว่าเจี๊ยบจะมีการเดินทางไปต่างประเทศนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ พาชมรถสักหนึ่งรอบได้ไหมคะ